สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาต่อกันที่ตัวละครที่เราจะสอนเล่นตัวต่อไปนะครับผมอย่าง Rosaria นั่นเองนะครับผม Rosaria เนี่ยเป็นตัวที่มีท่านผู้ชมเนี่ยขอมาในช่องคอมเมนต์นะครับผมซึ่งถ้าใครอยากให้ทำตัวอะไรต่อไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมต้องบอกเลยว่า Rosaria เนี่ยเป็นตัวที่ผมเล่นมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับก่อนที่ผมจะได้อายากะอีกก็คือตอนนั้นนะผมเล่นทีมแช่แข็งไงผมก็เลยเอา Rosaria เนี่ยมาเล่นแทนอายากะนะครับแล้วพอได้อายากะเนี่ยก็โยน Rosaria ทิ้งไปเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะลองรื้อฟื้นการกลับมาเล่น Rosaria กันหน่อยดีกว่านะครับ Rosaria เนี่ยเป็นตัวน้ำแข็งนะครับผมใช้อาวุธเป็นหอกซึ่งในเรื่องของการเล่น Rosaria เนี่ยจะเน้นไปทางการแช่แข็งศัตรูนะครับผมแล้วก็การทำ combo ธาตุกับธาตุต่างๆที่สามารถทำ combo ธาตุได้กับธาตุน้ำแข็งซึ่งก็จะมีเป็นธาตุน้ำไฟฟ้าแล้วก็ไฟนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าธาตุไหนที่แบบทำ combo work สุดเนี่ยผมว่าเป็นธาตุน้ำนะครับทำให้มันเป็นศัตรูติดการแช่แข็งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาธาตุอื่นตีนะ เรื่องของ stat ต่างๆที่เราควรจะอัพกับ Rosaria เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ cri rate นะครับผมแล้วก็ cri rate cri damage แล้วก็ Energy Recharge นิดหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าสกิลตีของ Rosaria เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับในการใช้งานแบบว่าตีศัตรูวงที่แบบวงใกล้ๆวงเล็กๆนะครับแล้วก็วงถึงกับวงใหญ่ๆก็ได้เหมือนกันนะครับผมเรามาลองดูเรื่องของการใช้สกิลการทำอะไรในการตีดีกว่านะครับเราลองไปสักที่นึงด้วย ไหนๆก็มานะครับลองไปทำ quest ประจำวันดูเลยแล้วกันนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะผมสำหรับการเล่น Rosaria เนี่ยก็คือการทำ Cancel Animation นะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กันทีหลังนะเรามาดูเรื่องของการตีนก่อนนะครับทีมที่ผมมาเล่นวันนี้นะครับจะมีเป็นสิงขิวคาซึฮะแล้วก็ทาเวเลอร์ไมล์แล้วก็ Rosaria นะครับตัวที่เราจะเน้นในการเล่นเนี่ยนะครับจะมีเป็นธาตุน้ำแล้วก็ Rosaria นะครับเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับการตี Rosaria ให้แรงๆเนี่ยก็คือการเอาธาตุน้ำอะไรก็ได้นะครับเข้าไปแปะก่อนแล้ว Rosaria กด E ตาม นะครับผมแล้วก็ ฟันยาวเลยครับ คือถ้าเราทำ cancel animation ของหอกเป็นเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถตีได้รุนแรงขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะครับ เอาน้ำอีกทีหนึ่งกดตีไปเลยก็ได้ครับ rosaria ตีมาแล้ว เราลอง ulti ของ Rosaria นะครับ Rosaria ก็จะพุ่งหอกลงพื้นไปแล้วก็จะมีเป็นเล็กๆนะครับเป็นคล้ายๆหอกอันเล็กๆมาช่วยเราตีธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูได้เหมือนกันซึ่งดีมากๆเลยนะสำหรับตัวธาตุน้ำที่สามารถทำแบบสิงคิวได้ก็คือแบบว่าทำให้มันติดธาตุน้ำแบบเยอะๆได้นะครับแล้วก็ค่อยกด skill ulti ของ Rosaria เนี่ยหรือว่าสกิลหลักก็ได้จริงสกิลหลักมันก็วงกว้างๆนะครับไม่ได้แย่อะไรเลยเอาลองกด E ลงปุ๊บแล้วก็กด อันนี้ก็เมื่อกี้กับธาตุไฟนะครับจะเป็นแต่ว่า จากการที่ผมลองเล่นเนี่ยนะธาตุไฟมัน ถ้าเราทำ combo ตอนแบบเมื่อกี้เลยก็คือแบบที่มันติดไฟอยู่แล้วก็ค่อยเอาน้ำแข็งไปตีสดเลยนะครับโดยที่เราไม่ได้แช่แข็งเนี่ย มันจะเล่นค่อนข้างผมรู้สึกว่ามันจะเล่นค่อนข้างไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ได้แม่นเหมือนจับวางเหมือนตอนมันแช่แข็งไง นะครับเราพอเห็นภาพกันหรือยังเลยนะครับเอาลองไปดูกันอีกสักครั้งนะครับผมก็คือต้องบอกเลยว่า Rosaria เนี่ยเป็นตัวที่ skill มันไม่เรื่องมากเลยนะครับเหมาะกับคนเล่นใหม่มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเอามาเล่นคู่กับตัวฟรีๆอย่างเช่นบาบาร่าอะไรเงี้ยครับจริงๆเล่นกับบาบาร่าก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีสิ่งขิวได้นะครับบาบาร่าก็ได้แต่ว่าเรา ต้อง คือมันเน้นการฝึกในการเล่นความถนัดของตัวไหนมากกว่า ผมรู้สึกว่าเล่นถนัดของธาตุน้ำมากกว่านะ เพราะว่า ไหนเราต้องกะมุมองศามันในการแปะให้ได้ศัตรูเยอะๆ แล้วก็การเอาแต่ว่า Rosaria เนี่ยพอเปลี่ยนเป็น Rosaria ปุ๊บเนี่ยเริ่มเล่นง่ายแล้วนะครับ เรื่องของ skill เลยเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็กดสามารถกดรัวๆได้เลยนั่นเอง นะครับ แต่ว่าถ้ามีแบบว่าจริงนะครับ Rosaria เนี่ย ผมมองว่าหลายๆคนจะมองว่าเป็นตัว sub DPS ใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันเป็น ขึ้นเป็น main DPS ได้เลยนะครับ มันดีถึงขนาดนั้นเลยนะลองกดตีดู มันสามารถยิงมันเล่นยันท้ายๆเกมก็ได้นะ ถ้าเราแบบว่าอัพดีๆ หรือว่ามี artifact ที่โชคดีด้วยเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องของ artifact เนี่ยเราค่อยมาพูดกันทีหลังกันเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ไปแล้วก็ Rosaria ต่อ เนี่ยเราติดธาตุน้ำดาบน้ำของสีคิวด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถตีได้รุนแรงแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเอง ไม่เร็วขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่าเราแค่แบบ มันตีแล้วมันแบบว่ามีน้ำมาช่วยเราอะเรารู้สึกว่ามันตีแล้วมันขึ้นนั่นเองนะ โอเค นะผมเรื่องของสกิล passive ของ Rosaria นะผมสกิล passive เนี่ย Rosaria เป็นตัวที่ผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ ผมมองว่าสกิล passive ค่อนข้างแปลกนะครับสกิล passive ของ Rosaria ก็คือตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้านะผมก็คือในช่วงกลางคืนของเกม Genshin นั่นเองนะผม Rosaria เนี่ยจะมีความสามารถในการเดินเร็วนะครับ จะเดินเร็วขึ้น 10% นะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีผลกับเกมอะไรมากนะ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจดีนะ ก็คือส่วนมากเนี่ยตัวอื่นเนี่ยมันจะสกิล passive มันก็จะแค่แบบว่าตีแรงขึ้นอะไรขึ้น ซึ่งผมว่า จริงๆ ใครจะว่าไร้สาระมันก็ไร้สาระนะ แต่ว่าแบบผมมองว่ามัน เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเรื่องของสกิลอะไรต่างๆใน Rosaria ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ต้องการสกิล passive ในการช่วยทำอะไรซะมากกว่า โอเค แล้วผมเรามาดูในเรื่องของของอัพ Rosaria บ้างดีกว่านะครับผม เข้าเรื่องของอัพก่อนนะ ของอัพเนี่ยจะเป็น ผลึกธาตุน้ำแข็งนะครับผม แล้วก็ไอเทมฮอฟฟอสคอร์นะครับ เป็นวอลเบอรี่เนี่ยคลิปเมื่อกี้นี้ก็คือคลิปโนเอลนะครับ ผมลืมพูดเรื่องวอลเบอรี่ไปนะครับ แล้วก็เป็น ไอ ตานะครับที่ drop จากฟาทุย ฟาทุยเนี่ยก็กดเอาได้เลยนะครับ กดแล้วก็ฟาร์มเอาตามสมุดนี้เลยนะครับ แล้วก็มันมีขึ้นอยู่ทั่วอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เรามาดูเรื่องของบอสกันดีกว่านะครับ บอสนี่เนี่ยเป็นบอสตัวแรกเลยนะครับในเกมที่ในเกมจะให้เราไปตีนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ไม่แนะนำให้เอาน้ำแข็งไปตีนะครับ แนะนำให้เอาไฟไม่ก็ไฟฟ้าไปตีนะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วกัน แรกๆเนี่ยบอสตัวเนี้ยผมว่ามันฟาร์มยากมากเลยนะ
Whatever will you do without me?
แต่พอเราฟาร์มเป็นปุ๊บเริ่มเข้ามือปุ๊บอะมันเป็นบอสที่ฟาร์มง่ายที่สุดในเกมเลยนะ <laughs> โอเค เราลองมาฟาร์มมาดูนะก็นี่แหละนะครับ จุดเด่นของ Rosaria อย่างหนึ่งก็คือมันค่อนข้างฟาร์มของอัพได้ง่ายนะครับ ของอัพเนี่ยมันไม่ได้หายากในขนาดนั้น แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหนึ่งโอเค นะครับ เอาไฟฟ้าตีก่อนนะครับ เราต้องตีข้างล่างมันก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อนนะ ตีก่อนซึ่งผมว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะค่อยๆสอนเราเรื่อยๆอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเรามาฟาร์มครั้งแรกยันฟาร์มครั้งล่าสุดเลยเนี่ยมันก็จะมีสอนนะขึ้นอยู่บนจอเรา เนี่ยครับเนี่ยตีรัวๆเลยครับ ตีจนจะตายเลยนะปกติคลิปของเราเนี่ยมันจะเสียเวลาการตีบอสใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเราเริ่มไม่เสียเวลาแล้วนะเราไปไวได้เลย
Scatter!
เอ้ย
Right now. Emerge. Right here.
โอเค ครับรอบต่อไปคือเราต้องไปตีตรงคอมันตรงหัวมัน มันจะสลับแกนมันจะอยู่บนหัวมันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอ้ยเมาส์ไปเลยวะอ๋อหันหัวไม่ได้ โอเคนี่นะครับ
Emerge.
มันก็จะล้มลงมาทำให้เราตีได้แบบง่ายๆเลย มันแต่ว่าความง่ายของมันขึ้นอยู่การจัดทีมนะครับแนะนำว่าการฟาร์มเนี่ยเราเอา rosaria ออกไปก่อนดีกว่าแล้วก็เอาไฟฟ้าเอาเนี่ยก็ได้เนี่ยมาฟาร์มแทนนะครับโอเคแล้วก็ได้แล้วชิวๆเป็น เนี่ยฮอฟอสคอมา2อันอันนี้คือเลเวลของผมนะจะได้ฮอฟอสคอ2อันนะผมแล้วก็ผลึกธาตุอีกนิดหน่อยนะครับ ผลึกธาตุเนี่ย ต้นเกมเนี่ยนะผมว่ามันฟาร์มได้จากไอ้บอสนี้อันเดียวเลย บอสตัวอื่นเนี่ยใกล้สุดนะผมว่าก็มีอันนี้นะครับซึ่ง ผมว่ามันเกินความจำเป็นไปนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างตีนานแล้วก็เรื่องมากด้วยอันนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เรามาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่านะผมเรื่องของ ไหนวะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนกลับไปเป็น rosaria ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น rosaria
I hear you've got a job for me.
โอเคไป
Chivalry will never die.
นะครับเรื่องต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธของ rosaria เนี่ยแนะนำเป็น stat ที่เพิ่ม cri rate นะครับผม เพิ่มอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ critical หรือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยเพิ่มเป็น physical damage ไม่ก็ energy recharge ก็ได้นะครับจัดอื่นไม่ค่อยแนะนำนะก็คือด้วยความที่ rosaria เนี่ยเป็นตัว sub DPS ถึง main DPS ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำ damage อะไรเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับพยายามหาลองหาหอกแบบว่า3ดาว4ดาวอะไรเงี้ยที่มันเพิ่ม stat แบบพวกอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ลองอัพแล้วก็ลองเอามาใช้กับ rosaria ดูซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็น Primordial Jade Wing Spear นะเป็นหอกของเสี่ยวนั่นเอง นะครับได้หอกเสี่ยวมาแต่ว่าไม่มีเสี่ยวนะก็เลยเอามาเล่นกับ rosaria ไปก่อนแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของการเพิ่ม cri rate ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย เวลาเราตีโดนเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม Attack 3.2% เป็นเวลา6วิได้สูงสุด7ครั้งนะครับซึ่งก็ ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะครับอย่างน้อยมันก็เพิ่ม cri rate นะแต่ว่าถึงเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดจาก skill ไอ้ stat รองมันก็เหอะมันจะเหมาะกับตัวอื่นมากกว่านะที่ใช้หอกตีรัวๆเช่นหูเต่าอะไรเงี้ย หรือว่าเสี่ยวนะครับจริงๆมันเหมาะกับเสี่ยวสุดเลยนะหูเต่าเนี่ยมันก็จะมีหอกโฮมาอะไรของมันเหมือนกันนะครับก็นะครับก็อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็หาอาวุธมาเล่นได้ไม่ยากสักเท่าไหร่มาต่อที่เรื่องของ artifact นะครับ Artifact ผมแนะนำนะครับเรื่องของ crit rate crit damage นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตัว DPS นะขอให้มันมี crit rate crit damage ที่เยอะไว้ก่อนนะครับเรื่องอื่นเนี่ยมันจะตามมาทีหลังเองนะแต่ที่ผมไม่ใช่แต่ที่ผมนะ เซตที่ผมแนะนำนะครับจะมีเป็นเซตที่อยู่บนยอดเขาอันนี้นะเป็นเซต Blizzard Slayer นั่นเองนะครับเซตนี้ก็คือใส่ 2 ชิ้นนะครับจะได้เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง 15% แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเราตีศัตรูที่มันโดนธาตุน้ำแข็งอยู่เนี่ย crit rate ของเราเนี่ยจะเพิ่ม 20% นะผมแล้วก็ถ้าศัตรูโดนนั้นเนี่ยโดนแช่แข็งเนี่ย โดนแช่แข็งอยู่นะครับเราก็จะได้เพิ่ม crit rate อีก 20% ก็คือสมมติว่าถ้าเราเล่น น้ำกับ Rosaria แล้วสามารถแช่แข็งศัตรูแบบแข็งไปเลยได้เนี่ยเราจะได้บวก crit rate ถึง 40% เลยนะครับผมก็ถือว่า โอ้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยผมถึงแนะนำให้เล่นเป็นแช่แข็งไปเลยไงไม่ให้เล่นแปะธาตุสักเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยเรื่องของถ้าเราใช้4ชิ้นนี่นั่นแหละ แล้วมันทำให้เราตีแม่นขึ้นด้วยนะครับแล้วยิ่งถ้าเราแบบว่าจะเอาธาตุมาผสมกับมันเพิ่มเติมเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคอีกเซตหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับอีก2เซตที่ผมแนะนำนะจะเป็นเซตที่เน้นเล่นเรื่องของสกิล ulti Rosaria และ จะเป็นเซตอันนี้นะครับที่อยู่อินนาซึมะซึ่ง ผมว่านะครับมัน Rosaria มันไม่ได้ตายตัวว่ามันจะเป็นตัวที่เราสุ่มได้ตอนไหนไงเราอยากเล่นตอนไหนแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาเล่นนะเพราะฉะนั้น มันก็คงไม่มีปัญหาเรื่องของการหาของอัพสักเท่าไหร่นะโอเคอันนี้นะครับจะเป็นเซต Emblem of Surface นะครับผมเซตนี้จะเพิ่ม Energy Recharge 20% นะครับผมแล้วก็ถ้าใส่4ชิ้นเนี่ย damage ของ ulti เนี่ยจะเพิ่ม 25% แล้วก็เพิ่มเป็น 25% ของ Energy Recharge นะครับผมแล้วก็เพิ่มได้สูงสุด 75% เลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะใช้ Emblem of Surface 4 ชิ้นเนี่ยจะต้องหา flag ที่เป็นเพิ่ม Energy Recharge มาเยอะๆเลยนะครับผมเพื่อที่ให้ใช้เรื่องของ stat 4 ชิ้นเนี่ยให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นเนี่ย นี่นะครับ ที่ผมแนะนำอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น Noblesse Oblige นะครับผมก็จะเป็น 2 ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage เพิ่ม damage ulti ถูกแล้ว 20% นะผมแล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ยจะเพิ่มเป็นตอนที่คนในทีมเราเนี่ยกด ulti เนี่ยจะเพิ่ม Attack ของคนในทีม 20%เป็นเวลา 12 วินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทาง ulti แล้วนะแล้วก็เราเนี่ยจะต้องมีตัวที่ Attack ดีๆหรือไม่ก็ใช้ Rosaria เนี่ยแหละตีไปเลยนะครับเพราะว่า Rosaria เนี่ยค่อนข้างถ้าเราเล่นเรื่องของ Cancel Animation เป็นอย่างเช่นการทำเงี้ยฟึบฟึบ มันจะมี combo เรื่องของการใช้ skill ด้วยนะครับ skill ของ Rosaria เนี่ย skill นี้พูดถึงเรื่องของ skill หลักก่อนนะ skill หลักเนี่ยประมาณ6วินะครับซึ่งไม่ได้นานสักเท่าไหร่นานพอที่จะให้เราสลับไปเป็นตัวอื่นแล้วมาตีแล้วก็กลับมาแปะธาตุน้ำแข็งวนซ้ำๆๆเรื่อยๆได้นะครับ skill ulti ผมก็ว่าไม่ค่อยได้นานนะครับใช้ Energy 60 แล้วก็เรื่องของเรื่องต่อมาเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของดาวนะครับกลุ่มดาวเนี่ยตอนนี้ผมปลดไปแล้ว3อันนะเป็นตัวด้วยความที่มันเป็นตัว4ดาวนะเราเลยปลดกลุ่มดาวได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น C1 นะครับก็จะเป็นถ้า Rosaria ตีติด cri นะครับผมเราก็จะได้เพิ่ม Attack Speed เนี่ย 10% แล้วก็เพิ่ม damage ของการ Attack ปกติ 10% เป็นเวลา4วินะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าเราปลดล็อก C1 ไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเพิ่มเรื่องของ crit damage ให้เยอะเลยนะครับเพิ่มเรื่องของ crit rate ให้เยอะๆเลยโอ้โหพูดผิดตลอดเลยนะครับ C2 นะครับผมก็จะ เรื่องของระยะเวลา ulti เราเนี่ยจะเพิ่ม4วินะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันทำให้ เราเนี่ยสามารถมีเวลาในการทำ combo ได้นานขึ้นนั่นเอง C3 นะผมเหมือนตัวอื่นเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเลเวลของสกิลแล้วเนี่ย3เลเวลแล้วก็เลเวลของสกิลเราเนี่ยจะเพิ่มไปตันที่เลเวล15นะครับ C4 เนี่ยถ้าเราใช้กดสกิลหลักไปแล้วเนี่ยแล้วเรากด ตีติดคีนะครับผมเราจะเพิ่ม Energy 5 หน่วยของ Rosaria นะครับ ซึ่งก็อันนี้นะครับ Rosaria เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยใช้ Energy 60 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกด ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับผมแล้วก็ C5 เนี่ยเพิ่มเลเวลของสกิลที่เราเนี่ย3เลเวลแล้วก็เลเวลสกิล ulti จะไปตันที่เลเวล15นะผมส่วน C6 C สุดท้ายเนี่ยสกิล ulti ที่มันเป็นประกายผลึกน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะลดความต้านทาน กายภาพของศัตรูเนี่ย 20% เป็นเวลา 10 วินั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตั้งแต่ C1 ยัน C6 เลยนะผมว่าน่าปลดหมดเลยนะครับ น่าปลดหมดทุกวันเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้มายัน C6 เลยดีกว่าถ้าเราไม่ได้เจอตัวอะไรที่ ตกเราได้อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้อายากาศซะก่อนนะไม่เห็นน่าเสียดายไม่งั้น Rosaria เราไปไกลแล้วนะ <laughs> นะครับผมต่อมานะมันจะเป็นเรื่องของ สกิลนะการอัพสกิลนั่นเองในเกมนะผมในเกมเนี่ยมันจะมีระบบอยู่ด้านบนคือระบบการแนะนำว่าเราควรจะอัพอะไรก่อน ในเกมเนี่ยแนะนำเป็นเรื่องของ ulti ก่อนแล้วก็สกิลหลักแล้วก็การโจมตีปกติผมได้แนะนำการโจมตีปกติเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำเป็นเรื่องของสกิลหลักเนี่ยอาจจะขึ้นมาก่อนแล้วก็สกิล ulti อาจจะลงไปนิดนึงนะเพราะว่าแต่จริงๆนะ มันควรจะไปด้วยกันนะไม่ควรจะปล่อยให้ไหนมากกว่ากันสักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่สกิลหลักเนี่ยเราสามารถกดแล้วก็ทำ combo ได้ทันทีเลยเนี่ย ถึงมันจะได้ไม่เยอะเท่า ulti เนี่ยมันทำให้เพิ่มความคล่องตัวเรามากกว่าแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยควรอัพทั้งคู่นะแล้วก็ ควรจะอัพเรื่องของการโจมตีปกติด้วยนะเพราะว่า Rosaria เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการโจมตีปกติแบบตีหลายๆครั้งนะครับเนี่ยจะเห็นเรื่องของ stat เนี่ย1ฮิต2ฮิต3ฮิต4ฮิต5ฮิตนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ย ตีได้แรงขึ้นนะครับโอเคนะครับผมส่วนในเรื่องของอัพสกิลของ Rosaria เนี่ยจะใช้เป็นสมุดบาลาดนะครับสมุดบาลาดเนี่ยจะอยู่ในมอสเตดนะครับข้างล่างตรงนี้นะครับฟาร์มได้ทุกๆวันพุธเสาร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยเป็นสมุดที่ก็ปกตินะก็ใช้ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันแล้วก็จะเป็นตาที่มาจากฟาทูอีกแล้วก็กดหาเอาเลยนะครับกดหาเอาแล้วก็ไปไล่ตีเอาเลยนะครับ โอเคส่วนเรื่องของที่มาจากบอสประจำสัปดาห์เนี่ย Rosaria เนี่ยใช้ของอัพที่มาจากบอสชายนะครับบอสชายอยู่นี่ จะใช้เป็นไอเทมอันนี้นะครับ ไอเทม Shadow of the Warrior นะครับ ก็ชายเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามัน ตียากไหมวะมันก็ไม่ได้ยากนะ แต่จะว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ลองมาตีดูนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยใน story ของเมืองลีเย่ที่เราเล่นเนี่ยเราเคยตีชากันอยู่แล้วนะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเราลองจัดทีมดีๆแล้วก็มาเล่นดูก็ได้โอเคนะผม ต่อมาจะเป็น เราพูด ข้ามอะไรไปปะวะ Artifact มี Weapon Artifact C แล้วผมอ๋อโอเค มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเราควรจะพูดถึงกันหน่อยนะครับ ก็คือคลิปอื่นผมไม่ได้เคยพูดเลยนะครับ เรื่องนั่นคือเรื่องของการสั่นพ้องของธาตุนั่นเองนะครับ คนที่มาใหม่ๆอาจจะงงสั่นพ้องอะไรของมันวะนะครับ การสั่นพ้องของธาตุเนี่ยเราสามารถกดดูได้ที่ด้านบนนะครับ Elemental Resonance อันนี้นะครับ ก็คือธาตุในเกมเนี่ยในทีมเราเนี่ยมันจะมี 4 ตัวใช่ไหม ในการจัดทีมของธาตุแต่ละตัวเราเนี่ยเราจะสามารถมีพลังวิเศษของแต่ละอันออกมาได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใส่ 4 ตัวโดยที่ธาตุไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยเราก็ทุกตัวเนี่ยก็จะได้เพิ่มความต้านทานธาตุ 15%แล้วก็ความต้านทานกายภาพ 15%นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ มันจะดีกว่าถ้าเป็นพวกแบบว่าธาตุเหมือนกัน เช่นธาตุเรื่องของธาตุลมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะลดการใช้ stamina 15%แล้วก็เพิ่ม movement อะไรต่างๆนานาที่มันก็ดีกว่าอันนี้แน่ๆนะครับ ซึ่งเรามาดูเรื่องของธาตุน้ำแข็งเรากันดีกว่านะครับธาตุน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเราใส่ 2 ตัวนะ เราก็จะลดการแบบว่าเอฟเฟกลดเอฟเฟกที่เราได้รับจากธาตุไฟฟ้าเนี่ย 40%นะครับผม 40%คือลดเวลาที่เราจะได้รับ 40%แล้วก็เพิ่ม crit rate กับตัวที่โดนน้ำแข็งแช่แข็งอยู่ 15%นะครับ ซึ่งนี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย แล้วถ้าเราแบบว่าจริงๆเราแบบ สมมติเรามี Rosaria แล้วอะ แล้วเรามีอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็นน้ำแข็งดีๆ ชงยุนก็ได้นะครับ ชงยุนหรือว่าตัวพวกแบบว่าน้ำแข็งสีดาวอย่างเช่นเดลน่าก็ได้นะครับผม หรือว่าตัวพวกแบบตัวที่มันทำ damage หนักๆได้อะอย่างเช่น ชงยุนก็ได้นะครับ แล้วก็เดลน่าจะเน้นเล่นทาง support แต่ว่าเอามาก็ได้เหมือนกันนะครับ จะได้เล่นแบบให้มันติด skill นี้ไว้ แล้วก็ได้เป็นตัว support มาเล่นด้วยถึงมันจะทำให้เพื่อช่วยมันไม่ได้ช่วยในการทำ damage ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างน้อยเราได้ stat อันนี้เข้ามาอยู่ในตัวเราเนี่ยก็โอเคแหละ นะแต่ว่าถ้าเรา มาใหม่จริงอะ เราอาจจะเพิ่งสุ่มได้ Rosaria นะ ตัวที่มันมาอยู่ใน ID เราที่แบบเราเล่น quest ไปอ่ะก็จะเป็นเคย่าใช่ไหมซึ่งผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้เอาเคย่ามาเล่นคู่ Rosaria นะ เพราะมันแบบ ไหนเราจะต้องปั้นเคย่าด้วยไหนจะต้องปั้น Rosaria ด้วยนะครับ เราเอาช่องนั้นนะไปใส่ตัวอื่นที่มันทำ damage ดีๆ หรือว่าไม่ก็เป็นตัว heal ไปเลยดีกว่านะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะผมจะเป็นเรื่องของการ cancel animation นะครับ การ cancel animation เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย ตีได้เร็วขึ้น ไม่ได้แรงขึ้นนะครับ ตีได้แค่เร็วขึ้น การ cancel animation เนี่ยเดี๋ยวลองหาศัตรูแถวนี้ดูนะครับศัตรูดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้เลยก็ได้ <laughs> ไหนๆมันก็มาแล้วนะครับ แปะน้ำไปก่อนมันจะตายก่อนไหมเนี่ยโอเคนะครับ การ cancel animation ก็คือปกติเนี่ย ถ้าเรากดตีไปแล้วนะครับ เรากดตีไปเนี่ย แล้วเรากดค้างเนี่ย มันก็จะฟัน ไปเรื่อย แล้วมันจะมี กดรัวๆอย่างเงี้ยนะครับ กดรัวๆ พูดผิดนิดนึงนะครับ กดรัวๆ มันจะมีเสียจังหวะกันอยู่ๆดาบเนี่ยเอ้ยไม่ โอ้ยพูดผิดตลอดเลยอะไรวะคลิปนี้ อยู่ๆหอกเนี่ย มันจะเสียเวลาในการกว่าที่มันจะมาโผล่ในมือเราได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเวลาน้อยนิดก็จริง แต่ว่าสำหรับการตีอ่ะ มันทำให้เราเสียจังหวะไปเยอะมากนะครับ เอาเราลองดูกันนะครับ สมมติเมื่อกี้คือไม่ได้ cancel animation อันนี้คือ cancel animation จะเป็นไง ตีปุ๊บ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมจะวิ่งออกแล้วก็กลับมาตีวิ่งออกแล้วกลับมาตีเนี่ย ซึ่งการวิ่งออกมันจะเป็นการ cancel animation ก็คือมันจะทำหลอกระบบเกมว่าเราเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องเอาดาบมาอยู่บนมือนะตีต่อได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยจริงๆอันเนี้ยสามารถใช้ได้กับตัว หอกทุกตัวเลยนะครับหรือจะเป็นตัวดาบก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวหอกเนี่ยจะเห็นผลได้ค่อนข้างเยอะกว่ามากเลยนะ โอเคนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของ อย่างเอาเรื่องก่อนสุดท้ายก่อนเลยแบบเรื่องก่อนสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของตัวอะไรที่เล่นแทน Rosaria ได้บ้างนะครับ เราลองมาดู ตัวละครคร่าวๆนะครับในเกมนี้ที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะ5ดาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว5ดาวเนี่ยยังไงมันเหนือชั้นกว่าอยู่แล้วแค่แบบ ยูล่าอายากะกายูอะไรเงี้ย3ตัวเนี่ยเป็นมหาเทพแห่งธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วเรามาพูดถึงเรื่องของแค่ตัว4ดาวเลยตัว4ดาวน้ำแข็งนะครับในเกมนี้จะมีเป็นชงยุน เดลน่า ขอเพิ่มฉีฉีนิดนึงนะด้วยความที่ มันแบบตัวรูเลตนะเราอาจจะเคยได้กันมานะครับมันก็ดูลดคุณค่า <laughs> มันจริงไม่ได้จะบูลลี่คนเล่นฉีฉีอะไรนะครับแต่ว่าก็มันขอจัดอยู่ในหมวดเดียวกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มีเมื่อกี้อะไรนะ เดลน่าใช่ไหมแล้วก็มี Rosaria อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเราเอามันทีละตัวดีกว่าโชยุนเนี่ยจะเป็นเน้นทาง support นะครับ damage ก็ได้แต่ support ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของ skill ulti ของชงยุนเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนการโจมตีของคนในทีมมาเนี่ยออกไปเป็นธาตุน้ำแข็งได้นะครับการโจมตีปกติคล้ายๆ C6 เบนเน็ตนะครับคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะ ค่อนข้างผมมองว่าค่อนข้างคุ้มกับการเล่นคู่กับ Rosaria มากนะชงยุนเนี่ยก็คือ Rosaria เนี่ยเราตีออกไปเราลองนึกสภาพถ้าเราตีไปเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราตีแล้วก็แบบทำ combo ได้ดีแล้วก็แรงมากนะครับตัวต่อมานะจะเป็นเดลน่าเดลน่าเนี่ย เหมาะคนเล่นทีมโล่นะครับต้องอันนี้ต้องหลักลองกลับไปดูในทีมเราเองด้วยนะว่ามีตัวโล่อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าถ้าใครเล่นเดลน่าเป็นชีวิตจิตใจแล้วเนี่ยเราลองเอา Rosaria มาเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้ จริงมันก็ โอเคนะเพราะว่าเดลน่าเนี่ยจะมีเรื่องของการฮิวนิดหน่อยด้วยโอเคเหมือนกัน ส่วนเรื่องของฉีฉีเนี่ย ถ้าเรามีฉีฉีแล้วนะผมไม่แนะนำให้เล่น Rosaria นะ คือถึงจะเป็นการสั่นพ้องธาตุอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าถ้าฉีฉีอัพดีๆมันสู้ Rosaria ได้แล้วก็เราอย่าเปลืองที่ไปเล่น Rosaria ดีกว่านะถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะโอเคครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น อะไรวะ เนี่ยอะไรวะมันพูดแล้วมันลืมตลอดเลยนะครับ อันยูเดี๋ยวหน้าฉีฉีชงยุนก็ครบแล้วเนี่ย ส่วนถ้าเทียบข้ามรุ่นเมียนตัว5ดาวนะครับ อายากะสู้ไม่ได้ยูล่า ได้นิดนึง <laughs> สู้ได้นิดนึง การยูก็สู้ไม่ได้เลยนะครับแบบไม่ได้เลยแบบ 0% นะครับ นั่นแหละนะครับอ่ะเรื่องสุดท้ายนะที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของการจัดทีม Rosaria นะครับอันนี้ค่อนข้างผมค่อนข้างสนับสนุนในการเล่น Rosaria เป็นตัวแช่แข็งนะครับ ตัวแช่แข็งเนี่ยก็คือต้องมีน้ำ1ตัว Rosaria 1ตัว แล้วก็ damage อีกตัวนึงเนี่ยแนะนำเป็นไฟฟ้าหรือว่าไฟนะครับก็คือไฟเนี่ยเอามาทำ combo ละลาย combo melt ส่วนไฟฟ้าเนี่ยจะทำ combo superconduct นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรก็ได้นะเป็น อย่างผมเนี่ยผมค่อนข้างถ้าสมมติมีตัวลมหรือมีซูโคสนะหรือมีคาซึฮะเนี่ยแล้วเล่นคาซึฮะไปก็ได้นะเป็นตัวรวบ เนี่ยมันจะดีอยู่อย่างนึงก็คือมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาใกล้กัน มันเข้ามาใกล้กันปุ๊บเนี่ยสีเขียวกด มันไม่เห็นภาพว่ะเราลองไปหาสักแก๊งหนึ่งแล้วเราลองตีดูนะครับ คลิปหน้าเราไปธาตุลมดีไหมลองตัว ใหม่ๆที่เขาไม่ค่อยเล่นกันอย่างเหยโซดีกว่านะ <laughs> เหยโซนะมีใครเล่นเหยโซหรือเปล่าเอ่ยเข้าถ้าใครเล่นอยู่นะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าใครอยากให้ทำตัวใดต่อเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ลืมอีกแล้วลืมวอลเบอรี่ไปเลยอ่ะแหมเกือบจบคลิปแล้วนะครับ แม่เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าผมต้องจดไว้แล้วว่าผมต้องพูดเรื่องอะไรบ้างนะนี่นะครับ เราลองโอ้โหกด skill เล่นไปอีกเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ สมมติเรารวบนะครับศัตรูมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมเอาสีเขียวตีเลยครับอัดทุกอย่างเต็มเลยแล้วมาจบที่ Rosaria ulti skill หลักอะไรก็แล้วแต่ตีรัวไปเลยครับตีรัวไป ตีรัวไป cancel animation ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมกดรัวๆเอา นี่นะครับจบแล้วง่ายๆเห็นไหม นะครับ combo freeze โอเคกว่ามากนะครับ ถ้าเปล่าๆอ่ะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอันนี้ไงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็คือเรามาสรุปกันดีกว่านะครับในการจัดทีมก็คือเรามีน้ำ1 Rosaria 1ไฟฟ้าหรือไฟ1นะถ้าเราจะเล่นตัวเป็น damage รุนแรงก็ไฟฟ้ากับไฟก็มาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบว่าชิลๆเน้นเล่นแบบว่าเอาตัวอื่นมาตีให้นะครับแล้วก็หรือว่าใช้ Rosaria ตีเองนะครับหรือว่าเอาตัวอื่นมาตีให้เนี่ยที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการทำ combo ท่าเนี่ยหรือว่าเน้นเรื่องหรือว่าตัวที่เน้นเรื่องของการทำ combo กายภาพเนี่ย สองตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ healer ก็ได้นะครับแต่ว่า healer เนี่ยมันจริงๆมันก็ได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้แย่มากนะครับ healer แล้วกันโอเค healer แล้วก็ตัวรวบอีกสักตัวหนึ่งก็ทำให้ Rosaria เนี่ยการเล่น Rosaria เป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับ โอเคนะครับ มากันเรื่องที่เราค้างกันเอาไว้นะครับเรื่องวอลเบอรี่นะครับอันนี้ขอพูดแทนคลิปนู่นเลยแล้วกันนะครับคลิปของ โนเอลด้วยนะ วอลเบอรี่เนี่ยจริงๆผมมีคลิปสอนเรื่องของการฟาร์มเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้มุมขวาบนนะโอเคนะครับวอลเบอรี่เนี่ยจะอยู่ตรงด้านบนนะให้เราวางมาตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนปุ๊บเนี่ย วิ่งขึ้นมานะครับ ลองกวาดสายตาดูดีๆแถวนี้เนี่ยมันจะมี ต้นที่เป็นพุ่มๆนะครับ ตรงนู้นเห็นไหม ลองมาดูลักษณะของมันนะว่ามันเป็นยังไงหรือให้ง่ายสุดนะเปิดแผนที่ใน Genshin Map แล้วก็ดูเลย นี่นะครับลักษณะของมันก็คือจะเป็น ต้นไม้เป็นพุ่มๆนะแล้วก็มีวอลเบอรี่ประมาณ 3-4 ผลต่อต้นนั่นเองนะครับ จะว่ามันหายากไหมมันก็ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่ามันที่มันค่อนข้างโล่งอ่ะเราต้องค่อยๆวิ่งดูเอานะว่ามันอยู่จุดไหนบ้าง เดี๋ยวพอส่วนมากเรามาเนี่ยมันก็จะเป็นไอเทมอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ฝั่งเข้ามาขั้นด้านในเมืองหน่อยด้านในก็คือฝั่งทางทิศใต้ของจุดวาร์ปลงมานะครับ เช่นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะมีเยอะนะครับนี่นะครับหนึ่งพุ่ม หนึ่งพุ่ม เก็บไปเลยซึ่งค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าพุ่มเนี่ยมันมี4ต้นแลกกับการที่มันไม่ได้ขึ้นทั่วไม่ได้ขึ้นกระจายอะไรขนาดนั้น ใช้ง่ายสุดนะก็คือนั่นนะครับเปิดแผนที่แล้วก็เดินวิ่งวิ่งตามมาเลยนะครับวิ่งตามมา แล้วก็จะได้อัพ Rosaria ได้แบบชิวๆนั่นเองนะผมก็โอ้จบกันแล้วนะผมสำหรับการ ไกด์สอนเล่นสำหรับคลิปไกด์สอนเล่น Rosaria นะครับผมถ้าชอบเนี่ยหรือว่าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากให้ทำตัวอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับผมไปแล้ว